สาวเจนนี่ รัชนกเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นลงกราบแม่ค่ะ เป็นกระแสดราม่าไม่รู้จักตกจักหย่อนเลยล่ะค่ะ มีกระแสเข้ามากันอย่างเรื่อยๆ เริ่มกันจากกรณีที่น้องเก้าเกิกพลออกมาพูดถึงเงินค่าส่วนแบ่งค่าตอบแทน 70-30 ว่าเจนนี่ รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ไม่ได้ให้ตามที่สัญญาใจบอกกันไว้ แล้วเวลาไปออกรายการไหนน้องเก้าก็ได้เพียงแค่รายการละ 500 บาทเท่านั้นค่ะ แต่เนื่องจากเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ หลายคนก็คงอยู่กับคุณแม่และพาครอบครัวไปร่วมรับประทานอาหารในวันสำคัญใช่ไหมคะ แต่ในจำนวนนี้รวมถึงดาราและนักร้องคนดัง อย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกมาโพสต์ภาพแห่ง ความประทับใจในวันแม่เป็นรูปที่กราบเท้าคุณแม่เกดพร้อมกับลงแคปชั่นว่าที่สุดของใจไม่มีใครเท่าท่าน รักแม่ที่สุดในโลกนะ อยู่กับหนูไปนานๆนะ ก่อนจะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความชื่นชม และให้กำลังใจกันมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่เข้ามาตั้งคำถามและข้อสังเกตกันอย่างมากมาย ในจำนวนนี้ก็มีชาวเน็ตมาตั้งคำถามในภาพว่า รักพ่อมั่งก็ได้นะ ถ้าไม่มีพ่อจะได้เกิดมาไหม เขาอยู่กันคนละซีกโลก เขายังตามหาพ่อเลย อยู่ใกล้ๆดูแลท่านมั่ง ท่านไม่สบาย ท่านลำบาก อย่าสร้างภาพให้มากนัก แหมเรียกได้ว่าโดนแซะแรงเหมือนกันเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ตามก็เป็นกำลังใจให้กับเธอคนนี้ด้วยค่ะ